อันนี้ครับ สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับ แก่งกระจานรีวิวรีสอร์ทครับ อันนี้จะมารีวิวห้องพัก บ้านต้นตาลให้ดูนะครับ สำหรับสองท่านนะครับ ราคา แปดร้อย บาทพร้อมอาหารเช้าครับ แล้วก็สี่ท่านครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมอาหารเช้าครับ นี่ครับ อันนี้บรรยากาศครับ นี่ครับ อันนี้บริเวณหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ จะเป็นน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจานครับ นี่ครับ เรามีบริการร้านอาหารนะครับ ด้านนู้นครับ นี่ครับ ติดน้ำแบบนี้เลยนะครับ สามารถตกปลาได้นะครับ ลูกค้า นี่ครับ ไปครับ เราจะเข้าไปดูที่ห้องพักกันครับ นี่ครับ อันนี้คือบ้านต้นตาลครับ สิบห้องนอนครับ สิบห้องน้ำ นี่ครับ เรามีสนามหญ้าหน้าบ้านครับ สามารถปิ้งย่างได้นะครับ ช่วงเย็นๆครับ แดดลมลมตกชมพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ มีโต๊ะหินอ่อนบริการครับ นี่ครับ ริมน้ำแบบนี้เลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจมาดูได้ครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันได้ครับ ติดต่อสอบถามครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ครับ นี่ครับ บริเวณหน้าบ้านครับ ส่วนด้านล่างที่เป็นสนามหญ้าที่มีชิงช้านะเป็นลานกางเต็นท์ครับ คิดท่านละ แปดสิบ บาทครับ เอาเต็นท์มาเองได้เลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องละ แปดร้อย ครับ สำหรับสองท่านนะครับ นี่ครับ ลูกค้าลองดูครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนะครับ แอร์ครับ ทีวี ตู้เย็น พัดลมครับ พร้อมครับ นี่ครับ ที่นอนเตียงขนาด ห้า ฟุตครับ นี่ครับ มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะให้ครับ มีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ นี่ในห้องครับ นี่ครับ โถส้วมเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้วิวจากในห้องครับ นั่งอยู่ในห้องก็เห็นน้ำได้นะครับ ลุกขึ้นจากเตียงครับ นี่ครับ ด้านล่างเป็นน้ำในเขื่อนแก่งกระจานเลยครับ นี่ครับ หรือจะเปิดหน้าต่างด้านนี้ก็ได้ครับ มานั่งมองน้ำกันนะ นี่ครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องครับ นี่ครับ ลูกค้าที่สนใจห้องนี้นะครับ อันนี้บ้านต้นตาลห้องหนึ่งนะครับ จะอยู่ชั้นหนึ่ง ห้องริมสุดนะครับ ห้องริมสุดจะมีสองห้องครับ ห้องหนึ่งกับห้องสิบครับ ห้องสิบจะอยู่ชั้นสองนะครับ อันนี้เป็นระเบียงครับ หน้าบ้านครับ นี่ครับ สามารถมานั่งรับลมชมวิวได้ครับ หรือจะไปปูเสื่อนั่งโต๊ะหินอ่อนชายน้ำก็ได้ครับ นี่ครับ ด้านล่างเป็นน้ำแบบนี้เลยครับ ห้องนี้แปดร้อยบาทครับ สำหรับสองท่าน นี่ครับ พร้อมอาหารเช้าครับ ข้าวต้มกาแฟปาท่องโก๋ครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นลักษณะของห้อง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พักได้สี่ท่านครับ ขนาดห้องจะเท่ากันครับ แต่เพิ่มเตียงเข้าไปสองเตียงครับ เตียงขนาดห้าฟุตครับ นี่ครับ แอร์ทีวี ตู้เย็นเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ภายในห้องครับ มีผ้าขนหนูให้ครับ มีน้ำให้ นี่ครับ มีสบู่ให้พร้อมครับ นี่ภายในห้องครับก็สามารถมองเห็นน้ำได้อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำเยอะหน่อยครับน้ำเต็มเขื่อนก็จะถึงหน้าบ้านเลยครับ นี่ครับห้องนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ บ้านต้นตาลครับห้องสอง สาม สี่ครับจองได้เลยครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ พร้อมอาหารเช้านะครับนี่ครับด้านหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ครับสนามหญ้าหน้าบ้านมีโต๊ะหินอ่อนให้ครับ นี่ครับสามารถปิ้งย่างได้หรือจะสั่งอาหารบนร้านก็ได้นะครับ นี่ครับตกปลาได้เลยครับนั่งหน้าบ้านตรงสนามหญ้าครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ แอดไลน์มาคุยกันได้ครับ นี่ครับ หน้าบ้านก็จะประมาณนี้เลยครับ ติดน้ำแบบนี้เลยครับเรามีเรือนำเที่ยวบริการด้วยนะครับขึ้นหน้ารีสอร์ทได้เลยครับ ไปให้อาหารลิงที่เกาะชมวิวรอบเขื่อนเราเหมาลำคิดลำละหกร้อยบาทครับไปได้ไม่เกินสิบท่าน แต่ถ้าไป ชมเขื่อนด้วยแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดด้วยใช้เวลาชั่วโมงครึ่งครับ หนึ่งพัน บาทครับเหมาลำไม่เกินสิบท่านครับ ส่วนหลังนี้ชื่อบ้านชมพู่นะครับ บ้านชมพู่นี้ เป็นขนาด สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับมีเตียงห้าฟุตห้าเตียงนะครับสามารถพักได้ไม่เกินสิบท่านครับราคา สองพันห้าร้อย บาทพร้อมอาหารเช้านะครับ นี่ครับมีระเบียงหน้าบ้านแอร์ทีวีตู้เย็นเหมือนเดิมครับ ลูกค้าท่านใดสนใจได้เลยครับ นี่ครับบริเวณหน้าบ้านก็จะอยู่ติดกับโซนบ้านต้นตาลครับ มาได้ครับ นี่ครับส่วนอันนี้เป็นโซนร้านอาหารนะครับนี่ครับ เรามีไว้บริการลูกค้าครับของแก่งกระจานรีวิวรีสอร์ทครับนี่ครับนี่เป็นครัวแก่งกระจานรีวิวครับบรรยากาศแบบนี้เลยครับ อาหารหลักสิบครับวิวหลักล้านกันไปเลยครับนี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจมาเลยครับ นี่ครับส่วนด้านนี้จะเป็นห้องชมวิวนะครับชื่อห้องพักว่าห้องชมวิวครับแก่งกระจานรีวิวรีสอร์ทครับ พักได้สี่ท่านครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนี่ครับแบบนี้เลยครับเป็นห้องปูนเปลือยนะครับพร้อมอาหารเช้าครับ นี่ครับติดน้ำกันไปเลยครับห้องนี้ไม่ต้องออกไปไหนครับอยู่ในห้องก็เห็นวิวเขื่อนครับวิวหลักล้านกันไปเลยครับ ยามเย็นจะมีพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนู้นนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครับนี่ครับ ทีวีครับแอร์ครับผมตู้เย็นพร้อมครับพัดลม นี่ครับด้านหน้าห้องครับสามารถนั่งตกปลาได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจครับมาได้เลยครับติดน้ำกันแบบนี้เลยครับ นี่ครับห้องนี้ครับลูกค้าท่านใดสนใจมาได้ครับมีโต๊ะบริการครับนั่งชิวๆกันไปเลยครับ นี่ครับเป็นไงครับลูกค้าวิวหลักล้านเลยครับ ไอ ดี ไลน์ครับศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า เก้า ห้า สี่ ศูนย์ครับทักมาได้เลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับวิวหลักล้านกันเลยครับ นี่ครับห้องพักพร้อมบริการครับ